พุงยุบเลย
ส่งไปเลยถ้ามีคนสนับสนุนไปตีตลาดที่ญี่ปุ่นเป็นแรงครับผม เดี๋ยวตัวจริงออกมาครับ เดี๋ยวจริงออกมาแล้ว เดี๋ยวที่
เพิ่น
หาทางติดต่อกันได้เนาะ
น้ำหนักลงสองกิโล
เพราะว่าตีตลาดทางญี่ปุ่น
จริงๆนะน้ำหนักลงสองกิโลหันกล้องมา
วันนี้โซแอลเพิ่น อืม
โอ้ยเบิ่งซ้ำนีหนึ่ง
เอาเอาโซเต็มที่
มากว่าน้องทำไมพี่ใช้ได้นานมากเลย พี่ทาเยอะ
บุญนะ เห็นไหม ไฟเบอร์เพื่อนดีใจไฟเบอร์เพื่อนเห็นผลตั้งแต่ลงสองโลเลย
เอาแต่ท่าลายเป็นดี
ลดหน้าท้องลงเห็นไหม
ใส่
วันที่หกไลฟ์กี่โมงไลฟ์แต่สามทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ
เนาะฮานางไร ร้านค้าเรามีหลายร้านแล้วเราจะขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้เขา เขาเขาก็ไล่เที่ยงคืนตลอด
น้องส้มเอานั้นให้พี่เอาเอา
เพราะว่าคนจะเข้ามาเยอะๆแล้วก็ออกไปคนเข้ามาเข้ามา เพราะว่าคนใหม่จะเข้ามาตลอดตลอดตลอด
คนใหม่เขามาตลอดอืม
แล้ววันนี้
แล้วบัดนี้เรา
ยอดรวมเข้าทั้งหมดของเราจะขึ้น แล้วก็มันจะเปิดการมองเห็นไง
เออ เรียกว่าทำประท่านตาแดง
ปลาร้ากินแรงไหมยังยังไม่ได้ยังไม่ได้
ท่านไหนร้องต้องถามมาร้องเนี่ยเพอสิมาเปิด
ใคร
เพอสิมาเปิดหอมห้วยอยู่ดีแหละเนาะแป้งมันนี่เนี่ยมันก็สิหอมปลาแดกห้วย
แม่
เดี๋ยวพี่จะซื้อไปให้เพื่อนลองใช้ครับผม เดี๋ยว เซรั่มตัวจริงออกมานะครับ พี่ที่เขาอยากจะสั่งไปญี่ปุ่นก็ ค่อยติดต่อมาเนาะเพราะว่าพี่เขาจะไปตีกันตลาดที่นู่น
อืม
ก็ดีเหมือนกันเนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็จะเอาไปลาวไปอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว จะตีทั่วไปเลย
เออมานอนน้องส้มมานอนแล้วก็รถ
เพราะเราจะจัดระบบแบบ ตั้งมาก
อ๋ออันนี้เบอร์น้องส้มไหมเนี่ย อ๋อมันที่บอกเขา
ติ๊กต็อกจะลุกเป็นไฟ
ไหนข้อความอยู่ไหน
สัปดาห์หน้าเจอกันแน่เธอ
เชื่อมั่นใจน้องย่าทำออกมาดีอยู่แล้ว ใช่ครับ
โอ้ยร้องจนว่า
เพราะว่า ย่าเขาชอบกิน อยู่แล้วนะ
อืม
เพราะว่าเขาจะถ่ายทุกเวลาตอนเช้าเนี่ย
ใช่หนูชอบกินหนูกินแบบทุกวัน
จำเป็นครับผมพี่จะรออยู่นะไฟเบอร์เซรั่มกันแดดจำเป็นมากขอบคุณครับ จะลองค่ะไฟเบอร์จะสั่งได้ที่ไหนบ้าง ได้ทาง TikTok นะครับ แล้วก็แอปฟ้านะครับ ยอดขายไหมคะเซรั่มยังไม่มีครับตอนนี้ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะ แต่เซรั่มมาวันที่หกนี้
โอ้ยอยากกินมะม่วงสมเนาะ
นั่นละหาตัง สั่งไว้ไม่รู้
คนเขามีลูกแล้วเต็ม
ไม่จัง
เขามีลูกแล้วเขาอยากกินสม
เรากินแล้วไหม ได้เลยจ้าจัดให้พี่สาวเดี๋ยวน้องสั่งให้แล้วส่งให้จ้า
น้ำหนักลงแต่หนูก็ยังกินนะทุกคนแต่กินแล้วขี้ออกขี้ออกขี้ออก
อ๋อ นี่เนี่ยเนี่ย ที่ที่ฝากสั่งก็คือพี่กุ๊กไก่เนี่ย
อืม
เขาสั่งให้ได้
ทุกคนเห็นไหมว่าหนูหนูก็ยังกินนะแต่ว่าหนูขี้เยอะกว่าเดิม ขี้ออกขี้ออกขี้ออกแล้วก็ถ่ายแบบถ่ายดีมากเลย
ขอไฟเบอร์เปิดไปทางในเด้อ
ได้แต่จะให้สิทธิ์คนโอนก่อนสำหรับเสื้อสามร้อยตัว
ใช่ใช่ ใช่ได้เพราะว่า
<laughs>
เขาจะอยากได้เสื้อนะ
ใช่
ก็เลยให้พี่ที่เขาโอนก่อนก็ได้
อันนี้กินไฟเบอร์ตัวจริงมา
แต่ว่า ไปทางมีไม่มีครับไปทางมีแต่มีไม่มากนะไปทางประมาณ
นี่ กินไฟเบอร์ตัวจริงมาประมาณ
ไปทางเราให้แค่ประมาณยี่
ประมาณสองอาทิตย์
ยี่สิบหรือสามสิบตัว
กินไฟเบอร์ตัวจริงมาประมาณสองอาทิตย์ลงไปสองโล อันนี้จริงจังนะเธอ
แต่เซ็ต เดี๋ยวพี่จะมาตีตลาดที่ญี่ปุ่นให้นะครับเอย่า in Japan ครับผมขอบคุณครับ นี่แคปไว้ก่อนพี่ชื่อมิวกี้ เนี่ย ฮอนเอลก่อน
จริงๆช่วงนั้นคือจากห้าสิบ
เอาเต้นก่อนแม่เต้นก่อนแม่เต้นก่อนแม่
ตอนนี้เหลือสี่สิบแปด
เต้นก่อนแม่
ไม่
ฮอนเอลเบิ้งเอาโซ่ฮอบเอลฮอบเอลโซ่รอบเอลก่อน
ไม่ ไม่ ไม่
เอาลองเดินตรงๆแบบเมื่อวานนี้
ไม่
ที่ว่าจะเดินแบบเอาเดินมาเดินมา
ไม่ ไม่
แล้วก็เปิดเอวมา
ยังไงติ๊กตอกกับบอก มันโซโดนบ่ได้มันสิบอก น่าจะตอบลง
น่าจะลดลง ใส่ยังไงก็งามครับผมโอเคโอเคครับครับพี่มิวกี้ เราตัวจริง เดี๋ยวพี่รอดูได้เลยว่าตัว test เนี่ย แบบว่าเขาจะ แบบว่าคนที่กลับไปใช้แล้วก็มารีวิวยังไงพี่รอดูเลย
แมนเดี๋ยวถาเบิงทุกคนถาเบิงว่าเขาสีแบบ
เขาเรียกอะไรนะ จริงครับพี่
หืม ยังก่อน
บอกเขาใช้คำไว้ไหนเขาลืมคำใช้
สิว่าหยังล่ะ
ก็ลืมนี่แหละ
เพิ่นสิว่าหยังล่ะเขาสิได้แปลให้เพิ่นก็บอกภาษาเพิ่นมา
เห็นผล
เออก็เห็นผล
ลืมกี้นี่ลืมแหละ
<laughs> ผลลัพธ์จากการรีวิวแต่
เออผลลัพธ์จากการรีวิวว่าเป็นแนวใด พี่ต้องดูท่ารอดูเลยครับ ว่ามันดีดีมากแค่ไหน
ทีย่าจะหมดแล้วรอไฟเบอร์เย้ใครที่เคยกินทีย่านะคะจะรู้ว่าสินค้าเรา ปังไม่ไหวเนาะ
กวนขึ้นเลยเครียดให้พ่อม เอามันน้องมาตีกันคนละอันไหม เงินพร้อมแล้วค่ะเงินออกมาเลย <laughs> รอผลตอบรับ รีวิวลูกใช่ครับ
ใช่ ไม่ไม่ต้องซักเครื่องอ่ะ ใช่เอาเอาแค่ล้างน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้นะ แล้วไม่ได้แบบไปใส่ลุยอะไรเยอะแยะ
เอา
กี่โมงเลยเนี่ย วันพรุ่งนี้จริงๆเงินเดือนออกแล้วพร้อมมากโอ้ เนาะพรุ่งนี้คนเงินเดือนออกเนาะ <laughs> เอาน้วมอยู่หลังรถมาไหม เอามา ออกกำลังกาย เดี๋ยวจะลงก่อนนะแล้วค่อยมาดูย่าตอนเย็นนะ พักผ่อนกันเยอะๆนะครับหรือว่าไปเที่ยวไปอะไรก็ ขอให้เที่ยวสนุกนะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นดีกว่านะ
ครับเจอกันตอนเย็นนะคะ บ๊ายบาย หนูจะไปอ่านบทแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you again yeah see you again ปิด
อันนี้เบอร์น้องริวเครื่องนี้ใช่ปะ
อืม
<laughs>